ผมเดินทางมาเที่ยวญี่ปุ่นจำนวน สิบ คืน เก้า วันไปเมือง nemuro สุดเขตของ hokkaido ฝั่งตะวันออก
นี่เราอยู่ตรงนี้จุดแดงแล้วก็เป็นเขตของรัสเซียแล้ว
แล้วผมจะมาเล่าเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ถึงแล้ว เฮ้ยพวกเธอกล้องใช้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เอามาถึงแล้วนะครับเอ่อเขตที่อยู่สุดขอบของ hokkaido ฝั่งขวาด้านหลังเป็นทะเลนะแต่จริงๆมันมีป้ายเป็นจุดไฮไลท์มันมีอะไรบ้างก็อย่างที่เห็นนะอยู่ประภาคารแล้วก่อนมันใหญ่มาก ใหญ่มากแล้วกลางมีไฟด้วยนะครับ แต่เสียงลมมันตีลมมันแรงมากคือแบบลมตอนนี้ลมมันตีแบบปอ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  เนี่ยครับ เสาสุดเขตของ hokkaido ฝั่งตะวันออก ก็มีแผนที่อธิบายด้วย นี่นี่นี่ตรงนี้ นี่เราอยู่ตรงนี้จุดแดง นะตรงนี้หน้าหน้ายังเป็นเกาะของญี่ปุ่นอยู่มั้งแล้วก็เป็นเขตของรัสเซียแล้ว ประภาคารอยู่ตรงนู้นด้วยไกลๆไปสุดเขตของญี่ปุ่น ผมถึงแล้วครับ ที่ hokkaido ผมถึงแล้ว รู้สึกดีใจแต่ลมแรงเย็นหนาวแล้วก็หน้าชา อาบะจือบะจืออาบะจือบะจืออาบะจือบะจืออาอาอา